บุรพาชาแนลภูมิใจเสนอ ตะวันตัดตะวัน ตอนที่ 17 ล้มเสี่ยเล้ง มังกรแห่งที่ราบสูง รอดปาฏิหาริย์ คราครั้งที่เต็งโก้ยกทีมวายร้ายกวนเมืองอดีตวัยรุ่นปลายกัน เข้าไปดำเนินธุรกิจเถื่อนที่ขอนแก่นโดยเต็งโก้จับมือกับเสี่ยเล็ก บริหารงานจนรุ่งเรืองพอสมควร ตราบเต็งโก้ทอดร่างกายเป็นศพสิ้นบารมีชั่วนิรันดร์ แต่คนใหญ่ในขอนแก่นจริงๆแล้วไม่ใช่เสี่ยเล็กหากเป็นเล้งขอนแก่นหรือนายเจริญพัฒนดำรงกิจบารมีของเสี่ยเล้งมิใช่คับแคบอยู่แค่ในอาณาเขตจังหวัดขอนแก่นเท่านั้นหากครอบคลุมไปทั่วภาคอีสานดินแดนแห่งที่ราบสูง ชีวิตของเสี่ยเล้งยิ่งกว่านวนิยายก็ว่าได้ในวัยเด็กลำบากยากเข็นเพราะความจนเริ่มต้นด้วยการเป็นกุลีแบกข้าวสารต่อมาได้งานเบาขึ้นมาหน่อยคือขี่จักรยานส่งข้าวสารส่งถ่านแล้วก้าวขึ้นมาเป็นเสมียนสมองอันฉลาดล้ำประสานกับชั้นเชิงการพนันแพรวๆทำให้เสี่ยเล้งสนิทสนมกับเสี่ยเล็กแล้วร่วมกันเปิดบ่อนไพ่สี่สีเป็นเบื้องแรก จากนั้นจึงดำเนินธุรกิจรับซื้อพืชไร่ในการต่อมาตราบกระทั่งสามารถตั้งตัวสร้างฐานะเข้าขั้นมหาเศรษฐีผู้มีกิจการมากมายเช่นโรงสีโรงแป้งโรงเลื่อยโรงแรมและยังเปิดศูนย์การค้าขนาดใหญ่ในจังหวัดขอนแก่นเสี่ยเล้งไม่เพียงแต่ดำเนินธุรกิจการค้าอันมากมายของเขาอย่างเดียว เขายังยื่นมือเข้าไปสนับสนุนนักการเมืองเขตภาคอีสานในฐานะแบ็ค แต่เสี่ยเล้งไม่นิยมเกื้อหนุนด้วยอิทธิพลและบารมี เขาวางตัวเป็นฐานทางการเงิน และอาศัยความกว้างขวางในแวดวงมิตรสหายที่ให้ความช่วยเหลือกันได้เท่านั้น พลังอำนาจหลายส่วนของเสี่ยเล้งจึงเป็นแรงสะท้อนกลับจากกลุ่มนักการเมืองที่เขาให้ความสนับสนุน ไม่เพียงแต่เสี่ยเล้งจะสร้างมิตรภาพกับบุคคลระดับประเทศในฐานะมังกรแห่งที่ราบสูง เขายังมีความสนิทสนมกับนายทหารแนบแน่น เมื่อครั้งที่โครงการอีสานเขียวเริ่มดำเนินการ เพื่อพลิกฟื้นแผ่นดินอีสานอันแห้งแล้ง ให้เปลี่ยนสภาพไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ เสี่ยเล้งได้ให้ความสนับสนุนโครงการนี้จนสุดตัว จากจุดนี้ทำให้เล้งขอนแก่นก้าวขึ้นไปมีความสัมพันธ์กับสายทหารระดับบิ๊กอย่างแนบแน่น ในงานวันเกิดอายุครบ 54 ปี พลเอกสุนทรคงสมพงษ์และพลเอกชวลิตยงใจยุทธได้มอบพระเครื่องฤาษีลิงดำจำนวน 999 องค์ให้เสี่ยเล้ง นำไปมอบให้แก่แขกที่มาร่วมงานวันเกิด แสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งอย่างถึงกึ่นทีเดียว ความยิ่งใหญ่และมั่งคั่งบนเส้นทางชีวิตของเสี่ยเล้งนั้น ย่อมมีศัตรูที่จะจ้องล้มเขาทุกขณะจิต เช่นเมื่อ 12-13 ปีผ่านมาแล้ว เสี่ยเล้งพาครอบครัวเข้ามากรุงเทพและไปกินอาหารที่ภัตตาคารลินคำ ขณะพาลูกหลานลงมาขึ้นรถเบนซ์ทะเบียนกไก่3113 ขอนแก่น และยืนคอยให้พนักงานดูแลรถนำกุญแจไปไขเปิดประตูรถ มือปืนวัย 30 ปีได้วิ่งเข้ามาระเบิดกระสุนใส่2นัดซ้อน เล้งขอนแก่นล้มลง มือปืนยังยิงซ้ำอีก3นัดก่อนหลบหนีไป เสี่ยเล้งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ไม่ถึงตาย เพราะฝีมือมือปืนไม่ฉมังพอ เสียกระสุนไป5นัด เข้าเป้าแค่3นัด คือ สะโพก ต้นขาขวาและชายโครง นับตั้งแต่วันนั้นเล้งขอนแก่นไปไหนมาไหนต้องมีมือปืนคุ้มกันเพียบ ช่วงระยะปีพ.ศ. 2532 ถึง 2533 มังกรแห่งที่ราบสูงแทบจะอยู่กรุงเทพตลอดเวลา เนื่องจากแรงดึงดูดของสนามม้าสนามมวยและบ่อนที่มีพลังสูง ผลประโยชน์และการหักล้างคือที่มาของการตัดสินใจใช้อำนาจปืน เมื่อวันที่ 15 เมษายน พ.ศ. 2533 เวลา 11 นาฬิกากลางวันแสกๆ เสี่ยเล้งเดินออกมาจากซอยข้างโรงพยาบาลเปาโลเพียงคนเดียว ขณะยืนเรียกแท็กซี่ริมทางเท้า มือปืนซึ่งตามรอยมาอย่างเงียบกริบและซุ่มดักอยู่ก่อน ได้ชาร์จเข้าหาเล้งพร้อมกับระเบิดกระสุนเข้าใส่2นัดซ้อน กระสุนเจาะเข้าที่ไหล่ซ้ายและเหนือราวนมซ้าย แต่เล้งทรหดเกินคาดยังมีแรงวิ่งข้ามถนนไปยังเกาะกลางถนน โดยมือปืนลั่นกระสุนตามไปอีก5นัดแต่พลาดเป้าเล้งวิ่งไปถึงเกาะกลางถนนก็ล้มหมดสติ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลทันทีทันควัน แพทย์ผ่าตัดช่วยชีวิตมังกรแห่งที่ราบสูงจนพ้นขีดอันตราย 3 ชั่วโมง 45 นาทีหลังจากเสี่ยเล้งโดนยิง และเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเปาโล พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดรุดเข้ามาเยี่ยมในฐานะคนรู้จัก และให้การสนับสนุนโครงการอีสานเขียว พลตำรวจตรีสนั่นขจรประสาทเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เข้าเยี่ยมในฐานะเพื่อน นายแคล้วธนิกุลเฮียเหลาเข้าเยี่ยมในฐานะรุ่นน้องที่รักเคารพรวมทั้งนักการเมืองระดับสสซึ่งมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเสี่ยเล้งสำหรับมือปืนที่ลั่นกระสุนหมายสังหารเสี่ยเล้งถูกจับเกือบทันทีทันควันเพราะดวงสวยสุดขีด เนื่องจากขณะนั้น10ตำรวจเอกเข็มเพชรนาเมืองลักษ์ตำรวจจราจรสน.บางซื่อตรวจตราอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุเพ่นเข้าจับมือปืนไว้ได้พร้อมของกลาง มือปืนชื่อนายคำนึงนกพัดหลังจากถูกจับกุมมือปืนรับสารภาพว่านายทวีศักดิ์ชิดชอบ วัย37ปีลูกชายนายชัยชิดชอบอดีตสสบุรีรัมย์เป็นผู้จ้างวานนายวิจิตรหรือปองวิไลวรรณอายุ33ปีกับนายชัยยศรุ่งเจริญพรวัย27ปีเป็นคนติดต่อมือปืนนายคำนึงนกพัดยังเปิดเผยต่อไปอีกว่าการทำงานล่าชีวิตเสี่ยเล้งครั้งนี้ใช้พาหนะถึง3คันมีรถเก๋งรถแท็กซี่ และรถจักรยานยนต์ซึ่งใช้เป็นพาหนะนำมือปืนหลบหนีตามแผนการกำหนดให้นายคำนึงเป็นมือปืนลั่นไกสังหาร นายสมปองเป็นคนขับขี่มอเตอร์ไซค์พามือปืนหลบหนีนายคำเป็นคนดูต้นทางกับชี้เป้านายวิจิตรกับนายปูดทำหน้าที่คุ้มกัน ส่วนนายทวีศักดิ์กับนายยม รอฟังข่าวบริเวณโรงภาพยนตร์นิวยอร์กสะพานควายหลังจากนายทวีศักดิ์ชิดชอบถูกจับกุมตัว นายทวีศักดิ์รับสารภาพว่าตนเป็นนักพนันเล่นม้าแต่ถูกเสี่ยเล้งเป็นเจ้าของคอกม้าให้ข้อมูลผิดในการแทงม้า ทำให้ตนกับเซียนม้าหมดตัวแทบล้มละลายตนจึงเจ็บแค้นและวางแผนจ้างวานสังหารเสี่ยเล้งด้วยตัวคนเดียว ไม่มีบุคคลอื่นหรือสาเหตุอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องคำสารภาพของนายทวีศักดิ์คล้ายส่อเจตนาตัดตอนเรื่องทั้งหมดไม่ให้สืบสาวไปถึงตัวการหรือผู้บงการตัวจริงสำหรับเสี่ยเล้งขอนแก่นให้การว่าตนเองไม่รู้สาเหตุในเจตนามุ่งหมายสังหารชีวิตของตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่นายทวีศักดิ์อ้างว่าตนบอกข้อมูลผิดเรื่องแทงม้านั้นบอกจะเป็นเรื่องไม่ชอบมาพากลเพราะตนไม่มีม้าแข่งและไม่มีคอกม้าส่วนสาเหตุเกี่ยวกับบ่อนนั้นไม่น่าถึงกับฆ่ากัน เพราะตนไม่มีบ่อน และไม่ได้ก้าวก่ายกับธุรกิจของใครผู้ออกคำสั่งฆ่าเสี่ยเล้งหรือมังกรแห่งที่ราบสูงเป็นใครคงมีแต่เล้งขอนแก่นแต่ผู้เดียวที่อ่านเกมนี้ทะลุปุโปร่งแต่ไม่พูด จบบทที่ 17 ล้มเสี่ยเล้ง มังกรแห่งที่ราบสูงรอดปาฏิหาริย์